จ้าพี่น้องเห็ดเหลืองงามๆพี่น้องมื้อนี้ บางยาเนียน ถ่ายไปแล้วหน่อยนึงอัน ประมาณจัก10 กว่านาทีนี่ละมั่งก็บ่หน่อยละแต่ว่าก็สิโหลดลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ อันพอดีอัน โทรศัพท์เขา สายมันตัด โอ้อัน วิดีโอมันตัดสาวเจนก็ต่อบ่เปลี่ยนหรอกพี่น้องโอ้ยมาขอเหยียบเห็ดมุนพี่น้องเลย มากับหมาคือเก่าแหละพี่น้องทำใจ แต่ว่ามีหมาเป็นหมู่ก็ยังดีกว่าบ่มีหมู่พี่น้องเลย พอได้เว้านำหมา แต่ว่านั่งกะ นี่เหยียบเห็ดอีแม่เด้อนี่ โอ้โอ้โอ้ นางก็คิดว่าแต่เฮาหยอกเพิ่นอยู่เรื่อยอีโดดแต่ใส่แต่เห็ดเฮา คุณหมาเอ้ยคุณหมา นี่ล่ะเก็บไปวังหนึ่งพี่น้องเลย โทรศัพท์เขาพอดี เห็ดงามพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกใส่เศร้า ไปพี่น้องหาเบิ่งต่อพี่น้องเลย ป๊าดพี่น้อง พู้นนะ งามแท้งามมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย แก่ขึ้นมา มันก็มี เท่าเทียมกันหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มีพอได้เก็บ มีพอได้เก็บ เน่าถิ่มพี่น้อง ฮอยเพิ่นเน่าถิ่ม เน่าเฮาก็จ่งไว้เป็นเชื้อนี่มันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันเน่าเอาไปก็บ่เอาไปหยังล่ะ เอาเว้าไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สมองบ่เฮ็ดงานพี่น้อง งานเข้า อิหยังดอก งานเข้า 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 สมองก็ไม่ทำงาน โอ้ย เสียดาย เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำก็มี เก็บเอาเห็ดดำนำก่อนพี่น้อง ว่าสิบ่เอา เอาไปแกงพี่น้อง วานนี้แกงแซ่บๆ แกงรวมใส่กัน แซ่บคัก แซ่บแบบอดใจไม่อยู่เลย อันนี้ก็เลย เอาจักหน่อย หนังแกะ เฒ่าบุ เฒ่า พี่น้อง บ่เฒ่าดอก แต่ว่าเพิ่นขึ้นรา ก็ซ้ำเพิ่นเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ประสาทกลับอีหลีสาวเจนตอนนี้พี่น้อง คือแต่นำงานเลยพี่น้องเอ้ย สมองก็เลยบ่แล่นบ่กว้างเลยฮะ ตอนนี้ งานเข้า ได้ขับรถไปฮับนาย คันสิเว้าไปบัดสินินทาว่านินทาอ้ายเฒ่ากงเฒ่าแก่อีกพี่น้อง สาวเจนเฮ็ดงาน สาวเจนก็เฒ่าแก่เพิ่นก็ให้บ้านอยู่หลังหนึ่ง แต่ว่าสาวเจนก็เฮ็ดงาน จ่ายค่าเช่าเอา เว้าง่ายๆโลด สาวเจนมา สาวเจนเช่าบ้านเช่าบังกะโลอยู่ ละบาดนี้สาวเจนเฮ็ดงานนำ เว้าไปก็บ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย ว่านนี้ว่าโชคดีสาวเจนนั่นเอากุญแจบ้านนั้น บ้านพักสาวเจนใส่อันห้อยคอมานำ ปกติสาวเจนสิเอาใส่อันบล็อกเอาไว้ มันสิมีบล็อกแบบเซฟกุญแจไว้จั่งซี้นะ สาวเจนผิดปกติ เพราะว่าสาวเจนเก็บของเก็บหยัง ก็เก็บเอกสารของสำคัญของเฮาล่ะพี่น้อง เทิงเงิน เทิงพาสปงพาสปอร์ต เทิงหลายๆอย่างหั่นล่ะไว้ มันบ่มีตู้เซฟเนาะพี่น้องเนาะ สาวเจนผิดปกติ ว่ามีคนเข้ามาในบ้านมาเบิ่งของสาวเจนจั่งซี้นะพี่น้อง สาวเจนก็เลยเอาเสือกมัด สาวเจนก็เลยบอกเฒ่าแก่ว่า สาวเจนสิเอากุญแจส่วนตัวสาวเจนนี่ห้อยคอไปนำเด้อจั่งซี้พี่น้อง สาวเจนก็บอกเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ก็ว่า เออ แล้วแต่เจ้า ว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ แนวเฮาอันเช่ามันเป็นบ้านของเฮาแล้วจั่งซี้นะ ละบาดนี้มื้อวานสาวเจนไปตกปลา โอ้ย ซีรีส์เนาะ โอ้ย ลูกข่อยเหยียบหมา โอ้ หมาเหยียบเห็ด ตีนหนึ่งยังคาดอกเห็ดอยู่ป่างาง ขอเก็บออกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไม่ฟาดตาแม่อีแม่มึงบอดซะ ซีรีส์อะเฮ็ดตัว เพิ่นก็สิว่าเฮาหยอกเด้น อันสาวเจนบัดขึ้นมาจากตกปลาแล้วแล้ว ไปส่งเฒ่าแก่ไปเฮือเรียบร้อยแล้ว สาวเจนเราไปเก็บเห็ดต่อ สาวเจนกลับออกมา บล็อกกุญแจสาวเจน เปิดอ้าโจงโปงอยู่แหมพี่น้อง มื้อเช้าสาวเจนทำความสะอาดอัน เช็ดกระจงกระจกอีหยังเฮ็ดงานอยู่หั้นนะ เพราะว่าลูกค้าเช็คอินออกไปแล้ว อันสาวเจนก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะ เห็นนั่น เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นสั่งเอาไว้นะ ว่าให้เฮ็ดหยัง สาวเจนเห็นตั้งแต่อ้ายเฒ่าแก่เพิ่นเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เพิ่นก็มาอาศัยอยู่จ้ะ เพิ่นถูกขับไล่ออกจากบ้าน แต่ว่าสาวเจนนะเฮ็ดงานแลกค่าเช่า แต่ว่าบ้านหลังของสาวเจนมันก็มีโทรทัศน์มีหยังเบิ่ง เทิงสาวเจนต้องเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังให้ลูกค้านำลางเทื่อจั่งซี้นะ นี่ให้นี่หม่องเพิ่นอยู่ว่ามีแนวเฮ็ดคือกัน เพิ่นมาเปิดประตูเข้ามาบ้านสาวเจนบ่ได้ มื้อเช้าเพิ่นแต่งเสื้อผ้าหนีพี่น้อง สาวเจนว่ามันเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อน พี่น้องจ้า บาดนี้หอบผ้าหนีไปหาอันฟ้องเฒ่าแก่สาวเจนพุ้น ไปเรือพุ้นพี่น้อง จ้างเรือให้อันไปส่งหาเฒ่าแก่อยู่กลางทะเลพุ้น เฒ่าแก่โทรมาให้ไปฮับ ไปฮับ เพิ่นว่าคันสาวเจนไปฮับเพิ่น เพิ่นสิบ่ขึ้นรถมานำ สาวเจนสิได้ขับรถไปส่งเฒ่าแก่ ให้เฒ่าแก่ขึ้นมาส่งเพิ่น แต่สาวเจนก็เลยบอกว่าขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็สาวเจนบ่แล่นกลับไปกลับมาจั่งซี้นะพี่น้อง เมื่อย บ่แม่นหยังดอก สาวเจนก็เลยบอกว่ากลับมาพร้อมกัน กลับมาพร้อมกันแล้วก็นอนอยู่บ้านโลด เพราะว่าวันจันทร์สาวเจนค้านไปส่งเฒ่าแก่ไปหาหมออีก เฒ่าแก่บอก สาวเจนก็บ่รู้สิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่สบายใจโลดพี่น้องจ้ะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด หาเห็ดต่อเฮาพี่น้อง ไปจ้ะ สาวเจนพาหาเห็ดต่อนี่ก็ได้กะต่าหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยอันเฒ่าแก่เพิ่นนั่นเข้ามาท่าแล้วเพิ่นสิโทรเอิ้น ต้องได้ขับรถไปฮับเพิ่นอีก ตอนนี้หาเห็ดซะก่อนพี่น้องเอ้ย